เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องหมอนวดหน้าใสกับมาเฟียหน้าโหด แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta มาเฟียหนุ่มลูกครึ่งนามว่าแดเนียล วินตัน กำลังถอดชุดทำงานของเขาออก เพื่อรอให้หมอนวดสาวในชุดวาบหวิวเข้ามานวดเพื่อทำให้เขาผ่อนคลาย เขาว่ากันว่าสาวหมอนวดคนนี้เป็นคนใหม่ ส่วนคนเก่ากลับประเทศไปแล้ว รอเพียงไม่นานสาวสวยในชุดวาบหวิวก็เข้ามาในห้องนอนของเขาที่มีเตียงพิเศษสำหรับนวดโดยเฉพาะ เขาไม่ได้ใส่ใจเจ้าหล่อนร่างเล็กๆที่เห็นเพียงทางหางตา แต่สบประมาทที่เธอตัวเล็กแบบนี้แล้วจะมีแรงมากพอทำให้เขาผ่อนคลายอารมณ์ได้หรือไม่ เขาไม่ได้คิดสงสัยอะไร เมื่อเจ้าหล่อนเห็นเขา เปลือยร่างนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง รอเธออย่างใจเย็น หมอนวดสาวหันไปจุดเทียนเพื่อบำบัดกลิ่นให้เขาสดชื่น มาเฟียหนุ่มรู้สึกผ่อนคลายลงมากแล้วจึงค่อยๆหลับตา ตอนที่หมอนวดสาวเทน้ำมันนวดกลิ่นหอมลงบนแผ่นหลังของเขา ก่อนที่เธอจะค่อยๆวางมือเล็กๆลงละเลงน้ำมันกลิ่นหอม อาการนั้นทำให้มาเฟียหนุ่มชอบใจถึงกับส่งเสียงครางเบาๆในลำคอ ทว่าไม่กี่นาทีถัดมา เขาก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเสียงแปลกปลอม สติสัมปชัญญะรีบกลับมาทันควันก่อนที่เขาจะรีบหันกลับมาอย่างทันท่วงที มือเล็กๆของหมอนวดสาวจึงไม่ทันได้เสียบมีดพกด้ามเล็กๆเข้ากลางหัวใจของเขาทางด้านหลัง ใหญ่ตัวแสบ เขาสบถเสียงดังลั่น กรี๊ด แก ไอ้มาเฟียใจร้าย ไอ้ฆาตกรใจโหด คนอย่างแกมันสมควรตาย หมอนวดสาวด่าเขาสาดเสียเทเสีย เธอไม่ยอมปล่อยมีด เขาจึงจงใจบีบมือเธอจนเธอร้องโอ๊ย และปล่อยมีดลงทันที ก่อนที่ทั้งคู่จะปล้ำสู้ แม้สาวร่างเล็กจะตัวเล็กกว่ามาก แต่เธอก็สู้จนขาดใจ แดเนียลแทบไม่อยากจะเชื่อที่ได้เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจน จัสมิน นั่นเธอจะทำอะไร เขาถึงกับสบถ เพราะมะลิคือสาวน้อยบ้านสวน ที่เคยให้ความช่วยเหลือกับเขาเมื่อสองปีก่อน แต่ตอนนี้เธอกลับเข้ามาเอาชีวิตเขาถึงในบ้านของเขานี่ อย่างไม่กลัวตาย ที่สำคัญเธอมาที่นี่เพียงคนเดียว ราวกับว่าจงใจเข้ามาให้ได้ แต่ไม่คิดจะออกไป เขาผลักเธอคว่ำลงกับเตียง ไม่สนใจเสียงกรีดร้องของเธอ แต่เพียงนึกสงสัยว่าเธอเอามีดไปซ่อนเอาไว้ตรงไหน ทั้งๆที่คนของเขารักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยม แต่จะว่าไปแล้วเธอก็นุ่มนิ่มน่ากอดน่าหอมน่าฟัดมากกว่าเมื่อก่อนนี้ ที่เธอช่วยเขาเอาไว้ที่บ้านสวนอีกนะ เธอทำอย่างนี้ทำไมจัสมิน ใครส่งเธอมา เขาถามด้วยน้ำเสียงอันดุดัน แต่เธอกลับตอบเขาไปอีกเรื่อง คนอย่างแกมันสมควรตาย กรี๊ด ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะโว้ย ฉันจะฆ่าแกให้ตาย ตามตากับยายของฉันไปเลย เขาตกใจมากที่ได้ยินเช่นนั้น อะไรนะ ตาทองใบกับยายจิ๋มตายแล้วหรอ เขาเผลอปล่อยมือเธอ และมันทำให้คนร่างเล็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอาฆาต คว้าถาดเครื่องดื่มมาปาใส่หน้าเขา แต่แดเนียลที่ฝึกร่างกายมาเป็นอย่างดีหลบหลีกได้อย่างทันควัน แต่เธอก็ยังพลิกตัวไปคว้าเอาแจกันมาปาใส่เขาได้อีก เสียงดังโครมครามพร้อมกับเสียงกรีดร้อง ทำให้บอดี้การ์ดของเขา รีบพรวดพราดเข้ามา พากันเข้ามาในห้อง แต่เขากลับตวาดไล่พวกนั้นออกไป เพราะเขาสามารถจัดการเองได้ ก็แค่ผู้หญิงถือมีด ศิลปะการต่อสู้ที่มีก็น้อยนิดเมื่อเทียบกันกับเขา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธเกลียดและชิงชัง ทั้งๆที่เขาเคยชื่นชมว่าเธอช่างมีดวงตางดงามกลมโต อะไรนะ ที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ เขาหลบแก้วน้ำที่เธอปาใส่เขา เสียงแตกกระจายดังเพลง ก่อนที่เขาจะรวบร่างอรชรเข้ามากอดไว้ อกสาวนุ่มนิ่มคับบีกับอกเปลือยกำยำปะทะกันชนิดไม่มีอากาศได้ลอดผ่าน ทำให้เขาพรั่งพร้อมขึ้นมาอย่างผิดที่ผิดเวลา ปกติมาเฟียอย่างเขาไม่ได้ใจดีกับผู้หญิงนัก แต่สำหรับเธอมันคนละเรื่องกัน เมื่อคราวที่เธอให้ความช่วยเหลือเขานั้น เธอยังเด็กในสายตาและน่าทนุถนอม ผิดจากตอนนี้ที่แสนอวบอิ่มเต็มไม้เต็มมือ เขาจัดการรวบร่างเธอวางลงบนเตียงอย่างกระแทกกระทั้น ทำเอาสาวน้อยจุกจนพูดไม่ออก จากคำด่ากลายเป็นเสียงคราง ก่อนที่เขาจะฉีกทึงชุดของเธอออก สาวน้อยหน้าใสถึงกับตื่นเตลิด เธอจะเข้ามาเอาชีวิตเขาแท้ๆ และพร้อมจะตายไปหลังจากทำหน้าที่ของเธอสำเร็จ แต่ไม่ใช่ให้เขามาตักตวงเอาจากร่างกายของเธอ ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมเธอถึงได้ทำแบบนี้ แต่ตอนนี้ฉันจะต้องรวบรัดตัดตอน ตัวลึกก็เล็กแค่นี้ริอ่านจะมาเป็นนักฆ่า เขาพูดอย่างเยือกเย็น ก่อนที่เธอจะกรีดร้องลั่นเมื่อเขาจัดการฉีกทึงเสื้อผ้าน้อยชิ้นของเธอจนขาดติดคามือ อย่านะ ไอ้สารเลว ฉันจะไม่ยอมให้แกทำแบบนี้กับฉันแน่ๆ เธอยังคงกร่นด่าเขาไม่เลิกลา จนแดเนียลนึกโกรธ ปากดีนักนะ ฉันไปทำอะไรให้ บอกฉันมาสิ เธอถึงสาปแช่งเขา ไม่ยอมหยุดปาก ไม่บอกใช่ไหม งั้น ได้ เธอก็ต้องได้รับการลงโทษจากฉัน สาวน้อย คอยดูสิว่าจะปากแข็งได้อีกขนาดไหน เขากระชากปราการด่านสุดท้ายออกจากร่างนุ่มนิ่ม ก่อนจะชิมรสหวานผุดผาดไปทั้งเนื้อทั้งตัวเธอ ส่งผลให้สาวไทยที่แสนเวอร์จิ้น ถึงกับร่านร้อนจนทำอะไรไม่ถูก ปล่อยให้เขาได้หาความหวานนุ่มลึกจากตัวเธอได้อย่างที่เขาต้องการ อย่าใจอ่อนเด็ดขาดนะมะลิ เธอต้องไม่ใจอ่อนไม่ยอมอ่อนข้อให้เขา เธอกระชากมือออก แล้วจิกผมของเขาออกจากอกของเธอ ก่อนจะใช้อีกข้างตบเขาอย่างแรง เพี้ย คราวนี้มาเฟียหื่นโกรธจัด ก็จัดการคว่ำร่างของเธอและลงมือทางด้านหลังอย่างรุนแรง จนเธอถึงกับกรีดร้องลั่น แต่ไม่ช้าทุกอย่างก็ดำเนินไปตามกระแสแห่งเพศรส เขาชอบใจที่รู้ว่าได้เป็นคนแรกของเธอ และพาเธอไปหาความสุขพร้อมกันกับเขา เมื่อเขาได้อย่างใจหมาย จึงเพิ่งรู้ความจริง ความต้องการของเขาคงรุนแรงจัดทำให้เธอสลบไปแล้ว ก็ดีเหมือนกัน จะได้เลิกพยศเสียที เขาคว้าชุดคลุมง่ายๆมาสวมหลังจากออกจากห้องน้ำชำระล้างร่างกาย และเดินออกมาพบกับทอมสัน คนสนิทมือขวาของเขา ทอมสันรีรออยู่นานแล้ว เมื่อเห็นเจ้านายจึงรีบออกมารับหน้า จึงรู้ได้ว่าเขาสามารถรับมือกับหมอนวดนักฆ่าได้สำเร็จ เมื่อชะโงกหน้าเข้ามาจึงเห็นสาวคนนั้นคว่ำหลับอย่างหมดท่าบนเตียง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเจ้านายของเขาจัดการกับเจ้าหล่อนด้วยวิธีไหน แกไปสืบเรื่องของตาตายายที่บ้านสวนมาสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทอมสันได้ยินดังนั้นถึงกับงุนงง แต่ทองใบนะหรือครับ เขาไม่ตอบ แต่ทอมสันคลับคล้ายคลับคลาสาวใบหน้าสวยนั่น นั่น นั่นคุณจัสมินเหรอครับ มาเฟียหนุ่มถึงกับถอนหายใจ เธอมาฆ่าฉัน เพราะตายายของเธอตาย เธอไม่ยอมเล่ารายละเอียดอะไรให้ฉันฟัง แต่ดูเหมือนจะมีเรื่องเข้าใจอะไรผิดบางอย่าง เพราะฉะนั้นแกต้องไปสืบมาให้รู้ให้ได้ เขาออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงอันเข้มดุ ครับ รับคำอย่างแข็งขันเสร็จแล้ว จึงทอดสายตามองร่างบอบบางที่ยังคงหลับไหลอยู่บนเตียงด้วยความรู้สึกที่แปลกไป ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ที่รู้ๆมันต้องไม่ใช่เรื่องดี แดเนียลหันกลับมาที่สาวน้อยหน้าใสของเขา อะไรกันนะที่ทำให้เธอแค้นเขาได้ถึงขนาดจะฆ่าฟันเขาแบบนี้ ทั้งที่เขาเองก็ตอบแทนเธอด้วยเงินหลักล้าน ในการให้ความช่วยเหลือให้ที่หลบซ่อนหรือว่าขออย่าให้เป็นอย่างที่คิดเลย เขาทอดสายตาสังเกตเธออีกครั้ง ใบหน้านี้รบกวนจิตใจเขามานานเต็มที คิดเอาไว้อยู่เหมือนกันว่าถ้าเขามีโอกาสจะส่งตั๋วเครื่องบิน แล้วให้เธอมาพบเขาที่นี่สักครั้ง แต่เขากลับไม่เคยคิดเลยว่าการมาของเธอคือการมาฆ่าเขา มาเอาชีวิตของเขา มือหยาบค่อยๆแตะลงบนผิวเนียนละเอียดสีน้ำผึ้ง เธองดงามมากเหลือเกิน สองปีมานี้เธอช่างงดงามน่ากอดน่าสัมผัส เสียงครางเบาๆจากคนร่างเล็ก เธอกำลังเจ็บปวดร้าวระบมไปทั่วสรรพาง แต่พอมองไปรอบๆก็จำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เป็นจริงอย่างที่เขาคิด แก เขาจุปากทันควัน หยุดทำแบบนี้นะ จัสมิน ไม่อย่างนั้นฉันจะลงโทษเธอแบบเมื่อกี้นี้อีกแน่ๆ เธอจ้องเขาอย่างอาฆาตใบหน้าแดงเรื่อทันตา เมื่อภาพทุกอย่างหวนคืนกลับมาในสมอง ดวงตาสีเขียวปนเทาของเขาสำรวจร่างกายของเธออย่างไม่คิดจะปิดบัง จะเล่าให้ฉันฟังได้หรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตาทองใบกับยายจิ๋มของเธอทำไมถึงตาย เธอคำรามในลำคอ ก็เพราะแกส่งคนมาปิดปากพวกเรา ฉันยังจำได้ มันคือคนของแกนั่นแหละ มันเข้ามา และแล้วเสียงของเธอก็ขาดหาย ความทรงจำอันเลวร้ายเข้ามาในสมองอีกครั้งเหมือนว่ามันไม่เคยหายไปไหน ตอนนั้นเธอไปเรียนกลับมาค่อนข้างมืดเพราะมีงานกลุ่ม ทันเห็นตากับยายถูกพวกมันฆ่าตายทีละคน สาวน้อยที่ตกใจหาที่หลบที่ข้างต้นมะม่วงต้นใหญ่อายุกว่าร้อยปี เธอจำมันได้ไอ้เนลสัน คนของเขานั่นแหละ มันต้องการมาปิดปากตากับยายของเธอ เธอหนีไปพวกมันหาเธอไม่เจอ เพราะสวนนั่นเธอรู้ที่หลบหลีก และมันก็กว้างขวาง คนแค่เพียงไม่กี่คน ไม่สามารถปูพรมค้นหาเธอเจอได้แน่ และความแค้นนี้เองที่ทำให้เธอตัดสินใจเรียนภาษา และสมัครงานมาเป็นหมอนวด วางแผนด้วยตัวคนเดียว หัดฝึกเรียนศิลปะป้องกันตัวในอินเทอร์เน็ต เพื่อมาเอาชีวิตแลกกับชีวิต เธอไม่มีเสียงสะอื้น มีแค่น้ำตาที่ไหลลงมายังไม่ขาดสาย กับดวงตากลมโตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเคืองแค้น เขารู้ดีแต่เขาไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำ ตากับยายดีกับเขา ช่วยรักษาเขา ซึ่งตอนนั้นถูกยิงมาอาการไม่ดี เขาหายดีได้ก็เพราะความซื่อของครอบครัวของเธอ และเขาก็กอดเธอไว้ ฉันเสียใจที่เกิดเรื่องร้ายๆนี้กับเธอ ไม่ว่าเธอจะเข้าใจผิดฉันเรื่องอะไร แต่คนอย่างฉันไม่เคยทำร้ายคนที่มีพระคุณ เพราะฉะนั้นบอกฉันมาเถอะจัสมินว่าเธอเห็นอะไร เธอดิ้นขลุกขลักเล็กน้อย แต่คำพูดนั้นของเขาทำให้เธอสั่นสะท้าน ไอ้เนลสันมันบอกลูกน้องของมันว่าให้ฆ่าตากับยาย เขาถึงกับคำราม เนลสัน เขาสบถก่อนจะประคองใบหน้าดวนแดงนั่นไว้ เธอไม่ได้ตาฝาดแน่นะจัสมิน เธอจ้องตาเขาไม่กระพริบ เขาคำรามในลำคอ นึกอยู่แล้วว่าต้องมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในบริษัท แค่ไม่เคยคิดว่ามันจะทำแบบนี้ และเขาก็ขมวดคิ้วมุ่น เพราะร่างในอ้อมกอดค่อยๆอ่อนลง เธอกำลังตัวร้อนและกำลังไข้ขึ้น มาเฟียหนุ่มหน้าโหดจึงโหวกเหวกเรียกคนเพื่อตามหาหมอ ตามหมอมาช่วยตรวจร่างกายของเธออย่างทันท่วงที เขาโทรศัพท์ติดต่อกับทอมสัน เล่าเรื่องจากปากคนหน้าใสให้อีกฝ่ายฟัง ขณะที่ทอมสันเองก็แจ้งข่าวร้ายกับเจ้านายว่าตายายของเธอเสียชีวิตไปแล้วจริงๆ เพราะถูกยิงแถมยังอำพรางศพโดยเอาไปเผาในสวนของพวกแก มีแค่สาวน้อยมะลิที่หายตัวไป ใครจะรู้ว่าเธอจะเก็บกดความแค้นเพื่อตามมาฆ่าเขาถึงที่นี่ ช่างน่าสงสารนัก หมอมาตรวจอาการไข้ของมะลิอย่างละเอียด แดเนียลเองก็ดูแลเธอเป็นอย่างดี เขากำลังสืบเรื่องของเนลสัน ไอ้หมอนั่นถูกตามรอยทุกฝีก้าว เขาเพิ่งจะจับได้ว่ามันแอบติดต่อกับนักธุรกิจชื่อดัง ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกันกับเขา สามวันต่อมาอาการของสาวน้อยหน้าใสก็ค่อยๆดีขึ้น แต่เธอยังไม่ยอมเชื่อใจเขาง่ายๆ เขานี่คิดในใจว่าไม่เป็นไร เขาเองก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้เธอเชื่อใจ และพร้อมจะให้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการ ยกเว้นเพียงแค่ชีวิตของเขา หญิงสาวสวมชุดค่อนข้างหนา นั่งรับอากาศเย็นๆอยู่ที่สวนในคฤหาสน์ทรงโบราณของเขา ดวงตาของเธอทอดมองสิ่งสวยงามเบื้องหน้า แต่ยังเห็นแววความทุกข์ระทมอยู่ในนั้น แดเนียลเพิ่งกลับมาจึงเข้าไปกอดเธอ ทางด้านหลัง เธอสะดุ้งเฮือกและลุกขึ้น พยายามจะหลบหลีก ทว่าเขากลับไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้นกับเขา มาเฟียหน้าโหดแต่รักและหลงสาวน้อยตัวเล็ก เป็นอย่างมาก บังคับหันหน้าเธอมาเผชิญหน้ากับเขาให้จงได้ ก่อนที่เขาจะจุมพิตเธออย่างร้อนรุ่ม ไม่สนใจคนรอบข้างว่าจะกำลังมองมาที่ทั้งคู่ เธอออกแรงผลักเขาแต่ทว่ามันกลับไม่เป็นผล สุดท้ายเธอต้องยอมตามใจเขาอยู่ดี ก่อนที่เขาจะค่อยๆถอยออกมาสบตาเธอ อากาศค่อนข้างจะเย็น เดี๋ยวก็ไข้กลับหรอก เขาเตือนเพื่อความเป็นห่วงแต่เธอกลับเม้มปากไม่ยอมตอบเขา เขาจึงหัวเราะเบาๆ ไม่ตอบก็ได้ แต่เดี๋ยวจะทำให้ครางเรียกชื่อแดเนียลไม่หยุดเลย คำพูดหื่นห่ามทำให้สาวน้อยขืนเขินจัด นี่เขาพูดจริงหรือไร จะบ้าไปหรือเปล่า ปล่อยนะ ในที่สุดเธอก็ยอมพูดจนได้ เขาจึงจูงมือพาเธอเข้าบ้าน ในนี้อุ่นกว่าข้างนอกมากนัก เขาพาเธอเข้าไปในห้องทำงานของเขา เพราะในนี้สามารถพูดคุยกันทุกอย่างอย่างเป็นความลับ เธอมองไปรอบๆอย่างไม่ไว้วางใจเพราะความคิดคั่งแค้นยังคงฝังใจเธออยู่ ทว่าเขากลับบอกความลับที่เธอได้ฟังแล้วยังต้องอึ้ง เพราะเขาพูดถึงเนลสัน ผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ร้ายตัวจริง มันสร้างตัวตนผ่าน มันสร้างตัวตนผ่านชื่อของเขาและมันทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นคนสั่งฆ่าตายายของเธอ เขากอดเธอด้วยความเสียอกเสียใจ เพราะเขาเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เขาไว้ใจจะหักหลังกันได้ซึ่งซึ่งหน้า ตอนนี้ฉันกำลังเก็บหลักฐาน มันได้เยอะอยู่พอสมควร รอแค่มันมาติดกับดักของพวกเราเท่านั้นแหละ เขาบอกเธอในที่สุด และเธอก็ยังขมวดคิ้วนิ่วหน้าเพราะความไม่แน่ใจในตัวเขา แดเนียลเดินเข้ามาเชยคางเธอ จ้องตาสีน้ำตาลอ่อนด้วยดวงตาสีเทาเขียวนั่นอย่างพยายามจะให้เธอเข้าใจเขา ฉันเสียใจนะ ที่ตายายของเธอต้องมาตายก็เพราะฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะให้ความช่วยเหลือและดูแลเธอเอง อยู่กับฉันนะ จัสมิน ฉันจะเป็นที่พึ่งพิงสุดท้ายของเธอ เธอจ้องสบตาเขาด้วยดวงตาเป็นประกาย เขาพูดจริงหรือนี่ แต่ภาพความทรงจำที่แสนทุกข์ทรมานนั้นยังคงอยู่ แต่ความอบอุ่นของเขากำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอ เขาจูบเธอเบาๆก่อนที่มันจะหวานลึกดูดดื่ม เธอประทับใจในตัวเขา ครั้งแรกที่ได้เห็น แต่ภาพฝันนั้นกลับได้พังทลายลงและกลายเป็นความแค้น เธอจะเชื่อใจเขาได้อย่างนั้นหรือ เมื่อเธอหลับตาลงเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น คนของเขาบอกว่ามีคนมาขอพบ เธอได้ยินชื่อเดซี่ พร้อมเสียงหวานๆออดอ้อน ความเสียใจบอกความน้อยใจเข้ามาตีตื้น เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวของเขาแน่ๆ ก็ใช่น่ะสิ เขาเป็นมาเฟีย มีอิทธิพล มีเงินหนา สาวๆในสต็อกของเขาก็มีตั้งมากมาย เขาจะมาสนใจใยดีเธอ เหนือกว่าคนอื่นได้อย่างไร เธอตีค่าคำว่าดูแลอย่างน้อยนิด แล้วเดินคอตกกลับเข้าห้องของตนเอง ไม่อยากเห็นภาพที่แสนตำตาตำใจ เธอคิดถึงตากับยาย ที่พึ่งพิงสุดท้ายที่ตายด้วยความทุกข์ทรมาน แล้วเธอล่ะ เธอจะอยู่ตรงส่วนไหนในชีวิตของแดเนียล หญิงสาวสะอื้น เธอทั้งอ่อนแอและเข้มแข็งมาเกิน เกินจะเยียวยาแล้ว ฆ่าเขาก็ใจไม่แข็งพอ จะห้ามไม่ให้เขาร่วมรักก็ทำไม่ได้ ระวังเถิดนะ เธอนั่นเองแหละจะถูกเขี่ยทิ้ง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง จนดึกดื่น ในคืนนั้น แดเนียลกลับเข้ามาหาเธอในห้อง คนของฉันบอกว่าเธอไม่ยอมกินข้าว เป็นอะไรไป เธอหลบตาเขาอย่างจงใจ ไม่หิว เขาค้นหาคำตอบอย่างใจเย็น งอนฉันหรือไง เธอจึงสะดุ้ง งอนงั้นหรือ เธอมีสิทธิ์อะไรล่ะ ที่จะงอนเขา เธอมีสิทธิ์อะไร ฉันบอกว่าไม่หิว เขาจึงขยับเข้ามาใกล้ งั้นก็กินเป็นเพื่อนฉันหน่อย การที่เขาขยับเข้ามาใกล้ชิดจึงได้กลิ่นแอลกอฮอล์เคล้ากับกลิ่นน้ำหอมฉุนๆจึงส่ายหน้า ฉันอยากนอน แต่เขาทำได้ดีกว่านั้น เมื่อเขาสั่งอาหารเข้ามาในห้องของเธอ และบังคับให้เธอนั่งลงบนตักของเขา เขาเอาใจเธอด้วยการสั่งอาหารไทยมาให้เธอ กลิ่นแกงมัสมั่นหอม เนื้อน่องไก่เปื่อยน่ารับประทาน กินสิ อร่อยนะ ฉันก็ชอบ เธอแกล้งทำเป็นนิ่งเงียบ เขาก็เลยป้อนให้ด้วยส้อม ที่นี่มันน่าเบื่อก็ตรงนี้ ไม่มีช้อนกินอาหารก็ลำบาก พอเธอไม่ยอมอ้าปากข้าวก็หกเลอะเทอะ ชุดของเธอก็เลยเปื้อน คราวนี้เขาคำรามในลำคอ จัสมิน ฉันไม่เก่งเรื่องง้อสาวแต่เก่งเรื่องบนเตียง บอกมาดีๆว่าจะกินข้าวหรือเป็นของหวานให้ฉันกิน เธอจึงลุกพรวดพราดจากตักของเขาด้วยท่าทางกระฟัดกระเฟียด แดเนียลหมดความอดทน รวบร่างอรชรเข้าไว้แล้วฉีกดึงเสื้อผ้าของเธอออก จนเธอส่งเสียงประท้วง อย่ามาแตะต้องฉัน ฉันเกลียดคุณ เกลียดทุกอย่าง ตัวคุณเนี่ยก็เหม็นน้ำหอม ออกไปจากตัวฉันนะ เธอตะโกนอย่างไม่ยอมแพ้ เขาจึงนึกขึ้นได้ กลิ่นน้ำหอมของเดซี่นี่เอง เดซี่ชอบเอาตัวกระแซะ น้ำหอมกลิ่นแรงๆจากตัวเธอจึงมาติดที่ตัวเขา นี่เอง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ เขาจึงหัวเราะเมื่อรู้เหตุผลของเธอ อ๋อ เธอไม่ได้งอน แต่หึงนี่เอง เข้าใจแล้ว เขาจัดการถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก เสร็จสรรพแล้วจึงจัดการคลุกวงใน เอากลิ่นของสาวใสมาแทนที่กลิ่นน้ำหอมฉุนๆ เพียงเท่านี้เขาก็ได้กินข้าวกับเธออย่างสงบสุขเสียที ดูท่าทางสาวน้อยหน้าใสจะกินได้มาก จนเขาพอใจในระดับหนึ่ง เขาลูบไล้แก้มนุ่มๆด้วยความหลงใหล แก้มใสแดงก่ำค้อนเขาท่าทางแสนงอน คนอะไรเวลางอนน่ารักจริง เขาหยอกล้ออย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน จากนักฆ่ากลายมาเป็นยอดรัก ชักจะอดใจไม่ไหว รีบกินสิจ๊ะ ฉันจะได้ขออีกสักยก เธอค้อนเขาอย่างไม่จริงจัง คนบ้า เขาหัวเราะหึๆในลำคอ มีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็น หลังจากนั้นเขาก็จับเนลสันได้สำเร็จ มีข้อพิสูจน์ให้เธอได้รู้ว่าเขาไม่เคยคิดร้ายกับผู้มีพระคุณ แต่อีกนัยหนึ่ง การที่เธอมาฆ่าเขา ก็ทำให้เขาได้รู้ว่าเขากำลังถูกปองร้าย แดเนียลส่งมาริเรียนและมั่นกับเธอเอาไว้ก่อน กันไม่ยอมให้เธอคิดมาก แต่เรื่องดันเกิดอย่างไม่คาดฝันเพราะอยู่ดีๆเธอก็ป่วย พอได้ตรวจอย่างจริงจังจึงเพิ่งรู้ว่าเธอกำลังตั้งท้อง แดเนียลดีใจมาก เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เขาคาดคิดมาก่อน เขากำลังจะมีลูกในวัย สามสิบห้า ปี ทั้งที่เขาไม่เคยนึกภาพของตนเองตอนมีลูกออกได้เลย แต่วันนี้ลูกคือของขวัญที่แสนพิเศษสำหรับเขา ชีวิตของเขากลับมามีชีวิตสดใสงดงาม เขาเข้าพิธีแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับหมอนวดหน้าใส ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเมียของมาเฟีย มะลิเองเธอเองก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่สุดท้ายเธอก็รักเขาได้อย่างหมดตัวและหัวใจ จบแล้วนะคะ เรื่องสั้นจบในตอนเนาะ หมอนวดหน้าใสกับมาเฟียหน้าโหดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เรื่องเดิมเนาะ หาตอนไหนไม่เจอนะคะ หรือว่าอยากจะฟังเรื่องสั้นอื่นๆก็ไม่ต้องเสียเวลาชมใน เอ่อ วิดีโอเนาะ ก็เข้าไปฟังใน playlist เนาะ playlist ของตานะคะ ตาจะมี playlist เอ่อ เรื่องสั้นจบในตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีนะ ที่ตาเขียนเอาไว้เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วเนาะ ประมาณนั้นแหละ ที่ตาเริ่มทำนิยายนะคะ ก็เข้าไปอ่านได้ นี่ อ่า เข้าไปฟังได้ค่ะ นิยายของตาไม่เหมือนช่องใหญ่นะ เพราะว่าตาทำแบบเขียนขึ้นมาวันต่อวันเนาะ แล้วก็ทำในลักษณะของการอธิบายเนาะ แล้วก็เป็นการอ่าน ให้คุณเข้าใจว่าตอนนี้ใครกำลังเป็นคนพูดอะไร เป็นการอธิบายมากกว่านะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ไม่ได้เรียนเขียนอย่างที่คนอื่นเขาทำกันนะคะ ก็โปรดเข้าใจด้วยเนาะ ตาขออนุญาตปิดคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าตาโดนบูลลี่เรื่องเสียงเนาะ แล้วก็ อ่า นี่แหละค่ะ เรื่องงานที่มันไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าตามีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวไม่สามารถเข้าไปแก้ไขอะไรได้มาก แล้วก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ เพราะตามีงานประจำอยู่นะคะ แต่งานประจำที่ทำอยู่เนี่ยไม่ได้มีเงินเดือนนะคะ นอกจากได้จาก YouTube นะ ก็ให้มันผ่านผ่านเดือนหนึ่งไป ให้ผ่านร้อยเหรียญไปนะคะ ก็ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่า YouTube เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ถึงร้อยเหรียญเขาก็จะไม่จ่ายเงินให้นะคะ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ